สิ่งที่ทำให้หลายคนไม่ประสบความสำเร็จในการเทรดนั่นก็คือความกลัว ซึ่งเป็นปัญหาที่นักลงทุนและนักเทรดทุกคนต้องเผชิญ และในวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักความกลัว และเอาชนะมันไปพร้อมกัน และก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และแน่นอนว่าคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรดีๆ เพื่อพิชิตกำไรในตลาด Forex และทองคำความกลัวเนี่ยเป็นพื้นฐานของมนุษย์นะครับ ซึ่งทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ความกลัวที่เกิดขึ้นนั่นก็เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นอันตรายทางกายภาพ ทางอารมณ์ ทางจิตใจ สาเหตุของความกลัวก็มีหลายปัจจัยครับ อย่างเช่น ประสบการณ์ในอดีต เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และทำให้เราเนี่ยบาดเจ็บทั้งทางกายและทางใจ และมันอาจทำให้เรากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความตึงเครียดในอนาคต และสิ่งหนึ่งที่จะช่วยลดความกลัวในการเทรดของเราไปได้มาก นั่นคือการใช้โบรกเกอร์ที่มีคุณภาพ สายเทรดทองต้องห้ามพลาดโบรกเกอร์ IUX เทรดทองคำ spread เพียง หก จุดในบัญชีรอ รับฟรีทันทีโบนัส สามสิบ เหรียญเพียงสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ มีเลเวลเลทให้ใช้สูงถึง หนึ่งต่อ สามพัน เริ่มเทรดขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ เหรียญ ฝากถอนไวทันใจนักลงทุน run กำไรแบบได้เปรียบด้วยบัญชี free swap ตอบโจทย์ด้านความปลอดภัยด้วยใบอนุญาต เอฟ เอส ซี เอ และ เอ็ม ไอ เอส เอ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าแดชบอร์ด มีแชท support ไทยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง spread ต่ำทำกำไรได้เปรียบกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ IUX อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดความกลัวนะครับ นั่นก็คือความไม่รู้ การที่เราไม่รู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร อาจทำให้เรารู้สึกไม่แน่นอน แล้วก็เกิดความกลัวขึ้นมาได้ ซึ่งบางครั้งความกลัวก็อาจจะเกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า อาจทำให้เกิดความกลัวที่จะล้มเหลวหรือถูกปฏิเสธ อย่างเช่นเราเห็นเขาเข้าออเดอร์และทำกำไรได้ แต่เรายังไม่มีออเดอร์ ยังไม่ได้เข้าเทรดเลย ก็เกิดความกลัวที่จะพลาดโอกาสทำกำไร บางคนติดโชว์กำไรในโซเชียล แต่วันไหนที่ไม่ได้โพสต์นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองพลาดโอกาส แล้วพอไปเห็นคนที่เขาสามารถทำกำไรได้ ก็รู้สึกว่าตัวเองยังพลาดอะไรไปบางอย่าง แล้วก็เกิดกระบวนการเร่งหาจุดเข้า แล้วก็ฝืนระบบเทรดของตัวเองนั่นเอง และความกลัวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือความกลัวที่เกิดจากความคาดหวัง การตั้งเป้าหมายที่สูงจนเกินไป ก็จะเกิดความคาดหวังที่สูงเช่นเดียวกัน แล้วก็จะตามมาด้วยความกลัวว่าจะทำตามเป้าหมายได้ไม่สำเร็จ เราจะเลิกกลัวได้ไหม คำตอบก็คือได้แน่นอนครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถขจัดความกลัวออกไปได้ในทีเดียวนะครับ แต่เราสามารถเรียนรู้และขจัดความกลัว และลดผลกระทบที่เกิดจากความกลัวได้นะครับ หลายท่านอาจจะเคยรู้มาว่าเราต้องใช้ความกล้าเพื่อที่จะเอาชนะความกลัว แต่คำว่ากล้าสำหรับผมในที่นี้ นั่นก็คือกล้าที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่เรากลัว ยกตัวอย่างเช่น ผมเคยกลัวงู เพราะว่าได้รับความรู้นะครับจากข่าวต่างๆ ว่างูเนี่ยสามารถกัดคนตายได้ หรือรัดให้คนเสียชีวิตได้ บางท่านเนี่ยอาจจะกลัวงูเพราะประสบการณ์ในวัยเด็กก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เคสของผมนะครับกลัวงูเพราะว่าได้รับความรู้ในด้านเดียว และไม่ว่าเห็นงูอะไรก็จะกลัวไว้ก่อนเลย และเมื่อเรากลัว เราก็ไม่กล้าที่จะเข้าหาหรือศึกษาเรียนรู้ให้มากขึ้น แต่ถ้าเรากล้ามากพอที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่เรากลัว เราก็สามารถก้าวข้ามความกลัวนั้นได้ เช่นเมื่อผมได้เรียนรู้ชนิดของงูมากขึ้น ก็ได้รู้ว่าไม่ใช่งูทุกชนิดที่มีพิษหรือมีกำลังรัดที่มหาศาล และงูประเภทที่ผมกลัวมากที่สุดก็คืองูที่มีพิษรุนแรง หลังจากนั้นผมก็ได้ศึกษาวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น รวมไปถึงการก้าวข้ามสุดท้าย นั่นก็คือการจับงูที่มีพิษ และล่าสุดนะครับ งูเห่าเข้าบ้านผม ผมสามารถจับและนำเขาไปปล่อยได้ โดยที่ไม่ต้องทำร้ายหรือฆ่าชีวิต ซึ่งก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ต้องมีการเรียนรู้แล้วก็ศึกษาจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าความกลัวเอาชนะได้ง่ายๆ ด้วยความกล้าที่จะเรียนรู้ และความกลัวในการเทรดมีอะไรบ้าง เรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือความกลัวที่จะสูญเสีย fear of loss เป็นความกลัวที่พบบ่อยที่สุดนะครับในหมู่นักเทรดและนักลงทุน ซึ่งความกลัวในรูปแบบนี้นะครับเกิดขึ้นจากความกังวลว่าจะขาดทุนหรือจะสูญเสียเงินทุนที่ลงทุนไป ความกลัวในรูปแบบที่สองนะครับก็คือการพลาดโอกาสในจุดเข้า หรือ fear of missing out นั่นเองนะครับหรืออาจจะได้ยินกันบ่อยๆ ในอาการที่เรียกว่า FOMO นั่นเองนะครับและความกลัวในรูปแบบที่สามนะครับนั่นก็คือความกลัวในการตัดสินใจผิดพลาด fear of making a mistake นะครับก็คือการที่นักลงทุนเนี่ยตัดสินใจ take action order เข้าไปแล้วนะครับแต่มีความกลัวและความกังวลว่าตัวเองจะ take action ผิดทาง ซึ่งความกลัวในรูปแบบนี้อาจจะเกิดการลังเลในการถือ order นะครับแล้วทำให้พลาดโอกาสในการทำกำไร หรือพลาดโอกาสในการทำตามวินัยของระบบเทรดที่ตัวเองวางไว้ ปัจจัยที่ทำให้ไขว้เขวนะครับก็มีหลายปัจจัย เช่น ไม่ชัดเจนในระบบเทรดไม่ค่อยมีวินัย หรือ overtrade มากจนเกินไปทำให้ไม่สามารถถือออเดอร์ run กำไรตามเงื่อนไขได้ รวมไปถึงการ เอส แอล ตามเงื่อนไขด้วยเช่นเดียวกันนะครับบางคนอาจจะ take action ไปแล้ว แต่ไปเห็นโค้ชหรืออาจารย์ที่ตัวเองเชื่อถือ ก็ทำให้เกิดความลังเลได้เช่นเดียวกัน บางครั้งการดูหลาย time frame หรือใช้ indicator หลายตัวมากจนเกินไป ก็ทำให้เกิดความลังเลและสับสนได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้การเทรดหลายคู่พร้อมกันก็มีผลต่อการตัดสินใจ และทำให้เราหลุดโฟกัส และขาดความมั่นใจในการถือออเดอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับความกลัวในรูปแบบที่ สี่ รูปแบบสุดท้ายนะครับก็คือความกลัวที่จะไม่เป็นที่ยอมรับ fear of rejection นะครับเกิดจากความกังวลว่าหากตัดสินใจในการเทรดผิดพลาด จะถูกคนอื่นตำหนิหรือมองไม่ดีนะครับก็ยกตัวอย่างเช่น คนที่ชอบโชว์กำไรนะครับในทุกๆวันก็จะติดเป็นนิสัยนะครับเมื่อมีครั้งที่ขาดทุนก็จะไม่ยอมรับว่าตัวเองขาดทุน ติดนิสัยเสพพอร์ตฟ้านะครับไม่ต้องการให้มีไม้ที่ผิดทางเลย หรือก็คือไม่ต้องการให้มีสีแดงในพอร์ตเลย สิ่งนี้นะครับก็จะทำให้เวลาผิดเนี่ยส่งผลให้พอร์ตแตกได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเรากลัวอะไรบ้างเกี่ยวกับการเทรดเราก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็หาหนทางที่จะทำให้เราเนี่ยเลิกกลัว แน่นอนว่าเราจะเลิกกลัวได้ เราก็ต้องมาศึกษาสิ่งที่เรากลัวก่อนนะครับ อย่างข้อแรกที่บอกว่าเรากลัวที่จะสูญเสียเงินทุน หรือกลัวที่เราจะขาดทุน วิธีการแก้ตรงจุดนี้ก็ง่ายมากนะครับ อย่างแรกเลยคือคุณต้องวางแผนที่จะขาดทุน ส่วนใหญ่เนี่ยวางแผนที่จะกำไรอย่างเดียวนะครับ ไม่ดูว่ากรณีที่เราเทรดไปแล้วระบบเราถูกทำลายเงื่อนไข ตรงจุดนี้ต้องยอมรับแล้วนะครับว่าเงื่อนไขที่เราใช้เข้าเทรดนั้นถูกทำลาย ควรหาจุดวาง เอส แอล ที่เรายอมรับได้ อาจจะเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถยอมรับได้ หรืออาจจะเป็นจำนวนเหรียญที่เราสามารถยอมรับได้ บางคนเห็นจำนวนเหรียญเยอะ แต่ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตแล้วอาจจะน้อยนะครับ แต่ยังมีผลต่อจิตใจอยู่ เช่นกรณีเทรดที่สามารถยอมขาดทุนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญ นั่นก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญ แต่กลับมีผลกระทบต่อจิตใจค่อนข้างมาก เมื่อคิดเป็นเงินบาท เพราะฉะนั้นให้วาง เอส แอล ในจำนวนเงินที่ตัวเองสามารถยอมรับได้ แล้วไม่มีผลต่อจิตใจ หากมีผลต่อจิตใจเพียงเล็กน้อยอาจส่งผลให้เราเนี่ย overtrade ได้ แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นว่าทำลายทุกเงื่อนไข ทำลายทุกวินัยที่ตัวเองพยายามสร้างมาพังทลายทั้งหมดด้วยการผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียว และในส่วนของวิธีการแก้อาการ โฟโม่ นะครับ ก็คือกลัวพลาดโอกาสในจุดเข้า ในส่วนนี้นะครับที่เป็นกันบ่อยมักจะเทรดใน time frame เล็ก แต่จริงๆแล้วถ้าเราใช้เทรนด์ใน time frame ใหญ่เข้ามาดูนะครับ จะเห็นว่ากราฟในเทรนด์ใหญ่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเทรนด์เนี่ยช้ามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ time frame ใหญ่มาเป็นตัวอ้างอิงในการเข้า trade action ก็จะสามารถทำให้เราเทรดได้อย่างสบาย และไม่ต้องกลัวว่าจะตกรถ ถึงแม้ว่าเราจะพลาดจุดเข้าในจุดนี้นะครับ ในวันถัดไปก็ยังมีให้เราเทรดอยู่ดี เว้นแต่ว่าวันหยุดธนาคารหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ บางคนอาจจะรีบเกินไปเพื่อที่จะเอาคืน แต่ถ้าคุณรีบมามากพอแล้ว ลองช้าๆ เผื่อว่าคุณอาจจะได้พร้าที่เล่มงามกว่าเดิมก็ได้นะครับและวิธีการแก้การตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับ นั่นคือความเชื่อมั่น ความรู้ที่คุณต้องรู้คือจุดแข็งของระบบเทรดของคุณ คุณจะรู้จุดแข็งได้ คุณก็ต้อง backtest คุณต้องเก็บข้อมูล และที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องใช้มันอย่างยาวนาน และถ้าคุณรู้จุดเข้าทำกำไรที่ชัดเจน คุณก็จะรู้จุดที่เงื่อนไขของคุณถูกทำลายอย่างชัดเจน เช่นเดียวกัน แต่คุณจะทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลย ถ้าคุณยังถูกชักนำจากสิ่งเร้าต่างๆในสื่อโซเชียล คุณต้องเว้นระยะห่างจากโซเชียล คุณต้องอยู่คนเดียว พร้อมกับศึกษาระบบเทรด มันจะสร้างเหตุให้คุณโฟกัส และคุณอาจจะพบทางลัดที่คุณค้นหาอยู่ก็เป็นได้ และเมื่อคุณเข้าใจความกลัวทั้งสามรูปแบบได้ คุณเข้าใจตลาดนี้ว่ามันมีถูกและมีผิด มีกำไรมีขาดทุน คุณยอมรับและพร้อมที่จะศึกษาความจริงของตลาด รวมถึงความจริงของตัวคุณด้วย ว่าคุณเข้ามาในตลาดนี้เพื่อกำไร ไม่ใช่การยอมรับจากคนที่ไม่เข้าใจคุณ และมันก็ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับผู้ที่พบเห็นเมื่อคุณโพสต์กำไร แต่จะดีกว่าไหมถ้าคุณโพสต์ในสิ่งที่ตัวคุณได้ประโยชน์ พร้อมกับผู้ที่พบเห็นก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน ผมคนหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากการโพสต์จุดเข้าของเพื่อนใน Facebook แล้วก็สังเกตวิธีการเทรดของเขา หลังจากนั้นผมก็ได้ทำบันทึกจุดเข้าของผมไว้ และเวลาผ่านไปโพสต์นั้นก็เด้งกลับขึ้นมาให้ผมได้เห็นอีกครั้ง ว่าวันนั้นผมคิดอะไร แค่ภาพภาพเดียวมันทำให้ผมสามารถทบทวนในสิ่งที่ผมคิดในวันนั้นได้ แล้วนำมันมาพัฒนาและต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นไป แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องทำแบบเดียวกับผมนะครับ เพียงแต่เล่าให้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่จะเอาไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ยังกลัวอยู่นะครับหรือขาดทุนมามากจนไม่กล้า take action ให้คุณเริ่มจากเทคนิคการเทรดที่เรียบง่าย ที่คุณสามารถทำตามเงื่อนไขได้อย่างครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับรักษาวินัยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญให้ออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เทรดไปเรื่อยๆ โดยมีจุดทำกำไรและจุดขาดทุนในจุดที่เหมาะสมตามระบบเทรดของคุณ ทำมันซ้ำให้นานที่สุดและรักษาวินัยให้ได้ ทำตามเงื่อนไขของระบบเทรดของคุณให้ได้ แล้วพอถึงจุดหนึ่งคุณจะลืมไปเลยว่าคุณเคยกลัวตลาดนี้ และจงรู้ไว้ว่าเป้าหมายของการเทรดครั้งนี้ของคุณไม่ใช่กำไร แต่เป็นการรักษาวินัยและเอาชนะจิตใจที่เต็มไปด้วยความกลัวสำหรับใครที่ยังไม่มีระบบเทรดเป็นของตัวเอง ไม่ได้ทำแผนเทรดรายวัน หรือต้องการระบบเทรดพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่องนะครับ แนะนำให้มาเป็นสมาชิกใน YouTube นะครับ ผมจะมีแผนเทรดรายวัน แจ้งโซนจุดเข้าทำกำไรด้วยเทคนิคที่เข้าใจง่าย ซึ่งโซนจุดเข้าจะแจ้งไว้ในคลิปและอัปเดตในทุกวันนะครับ แค่ทำตามแผนเทรดก็กำไรแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากสนับสนุนช่อง หรือต้องการเข้าใจตลาดนี้มากยิ่งขึ้นก็เรียนเชิญนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ